สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโปโอ๊ตมีเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มมาอ่านให้ฟังนะจ๊ะ Farm Animal นะคะ Jorge at the Animal Farm นะคะ George คือชื่อคนนะคะ ไปที่ฟาร์มสัตว์นะคะ เรื่องนี้นี่จะได้ยินเสียงสัตว์แบบฝรั่งนะ ของไทยเราก็จะเรียกเสียงจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ของฝรั่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ นักเรียนโบนี่ถาม เอ๊ะ ทำไมเสียงมันเป็นแบบนี้เหรอ โบก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นเสียงที่ฝรั่งเขาได้ยินนะคะ เราต้องไปหาวิดีโอที่มีฝรั่งเนี่ยเขาทำเสียงสัตว์ให้ฟังนะ โบก็ไปฟังมานานแล้ว วันนี้นี่โบก็จะนึกเอาตามที่โบจำจำได้นะ Josh is a two years old baby boy. He lives with his parents in the city. This weekend, the family has decided to visit a nearby animal farm. Josh sees and hears lots of animals on the farm, making different sounds. He can see, hear, and even touch some of the animals. จอร์จเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายสองขวบเท่านั้นเอง อยู่กับพ่อแม่ในเมือง วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย พ่อแม่ก็พาจอร์จเนี่ยไปเที่ยวที่ฟาร์มสัตว์ที่หนึ่ง จอร์จก็ได้เห็นได้ยินเสียงสัตว์เยอะแยะเลย แล้วสัตว์เนี่ยก็ทำเสียงที่ต่างๆกันไป จอร์จก็เห็นแล้วก็ได้ยินแล้วก็จับสัตว์คือเด็กๆอ่ะ เด็กสองขวบอ่ะ เขาก็จะมีความตื่นเต้นเนี่ย George loves the sound made by the animals and he tries to imitate them. Imitate คือเลียนแบบ จอร์จเนี่ยก็ชอบเสียงสัตว์มากเลย ก็เลียนแบบเสียงสัตว์ He observes them carefully. Observe คือเฝ้าดู คอยมองดู ดูซิ เอ๊ะ เสียงสัตว์เป็นยังไงอย่างเงี้ย เพื่อจะทำตาม A rooster says cock a doodle doo. Rooster คือไก่โต้งที่มันขัน เอ็ก อี เอ็ก เอ็ก อะค่ะ Chicken says croak croak. Chicken ก็คือไก่ธรรมดา A duck say quack quack. เป็ด อันนี้เสียงเป็ด A cow says moo moo. นี่เสียงวัว A pig says oink oink. <laughs> อันนี้เสียงหมูนะ A sheep say baa baa. เสียงแกะ A horse says neigh neigh. ถ้าเป็นภาษาไทยก็ฮีฮี <laughs> อันนี้เสียงม้านะคะ A goat say แม่แม่ เสียงแพะนะคะ By the end of the day, George can only bark like a dog. Woof woof. นี่เสียงหมาเห่านะคะ bark แปลว่าเห่า เป็นภาษาไทยเราก็จะเห่าห้องห้องใช่ไหม แต่หมาฝรั่งเขาได้ยินเป็น woof woof อย่างนี้นะ เป็นเสียง W ได้ไง อันนี้พวกก็ไม่รู้นะ And meow meow like a cat แล้วก็เสียงแมวนะคะ ลองทำเสียงสัตว์กันดูนะจ๊ะทุกคน ฝึกอ่านกันไปนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ